อันยองสวัสดีครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยใช่ไหมล่ะเพราะว่าเราเจอกันล่าสุดก็คือสรุปปี สองพันยี่สิบสอง เนาะแล้วผมก็หายไปเลยยุ่งมากๆนะครับแม้กระทั่งผมกับเรฟยังไม่ค่อยได้เจอกันเลยแยกกันอัดนะครับเราสามารถแยกกันทำงานได้เนาะปี สองพันยี่สิบสาม แล้วอยู่กับห้องผมนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้มารีวิวอะไรของในห้องอะไรกันแต่อย่างใดเนาะทุกคนก็เห็นกันตั้งแต่ภาพปกแล้วใช่ไหม เห็นไหมเอ่ย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเจ้าตัว DJI Mic Wireless วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการอัปเดต firmware ของเจ้า DJI Mic Wireless นี้ มันจะอัปเดตอะไรมาบ้าง <laughs> มันจะอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับสำหรับ firmware ใหม่ล่าสุด แล้วมันจะอัปเดตยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันไป มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวิธีการอัปเดต firmware ของเจ้า DJI Mic Wireless นะครับ ง่ายแสนจะง่ายนะครับ ให้เราเอาสาย Type C นะ อยู่ไหนก่อน ให้เรานำเจ้าตัวไมค์ของเราออกมานะครับ สิ่งที่เราต้องเสียบเนาะมีทั้งไมค์แล้วก็ receiver นะครับ ซึ่งตอนนี้ receiver ผมใช้อยู่บนหัวกล้องนะครับ เราก็จะมาเสียบตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ ก็เสียบสาย Type C เข้าไป แล้วก็เสียบกับคอมพิวเตอร์ของเรานะ ให้เรา search ว่า DJI Wireless Mic Firmware Update ก็ได้เนี่ยขึ้นมาอันแรกเลยนะครับ DJI Mic Download ผมก็กดเข้าไปนะครับ เขาก็จะเขียนเลยเห็นไหม DJI Mic Firmware สำหรับ Receiver สำหรับ Transmitter นะครับอ่าเพิ่งอัปเดตวันที่ สี่ เดือนที่แล้ว ซึ่งผมไม่เคยอัปเดตมันเลย อัปเดตมันซะหน่อยนะครับ ดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลด โอเค เจ้าตัวที่ผมเสียบอยู่ตอนนี้คือ Transmitter เนาะ ผมก็ทำการเปิดเจ้าตัวโฟลเดอร์ของ ไมค์ Wireless ผมขึ้นมาเนาะ แล้วเราก็ทำการลาก อย่างตอนตอนนี้ผมเสียบ transmitter ไว้นะครับ ผมก็ทำการลากเจ้าตัวไฟล์ zip transmitter เมื่อกี้ลากเข้ามาได้เลย เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองสำหรับการ อัปเดตนะ เราถอดออกมา มันก็จะทำการอัปเดตให้เราเลยอัตโนมัตินะครับทำอย่างนี้ สอง ตัวนะครับ รวมไปถึง receiver ด้วย เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตถอดมา เสียบเพื่ออัปเดตข้อมูลกันก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวมากันอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับ ไปอัปเดตมาแล้วเรียบร้อยสำหรับเจ้าตัว transmitter ทั้ง สอง ตัวเนาะ ตัวที่อยู่ในมือผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว receiver ที่อยู่ข้างบนหัวกล้องนั่นเอง เวลาเจ้าตัว transmitter อัปเดตนะครับ เจ้าตัวไฟแสดงผลเนี่ย มันจะกระพริบเป็นสีเขียวแดงสลับกัน แปลว่ามันกำลังอัปเดตอยู่นั่นเอง แล้วพอมันอัปเดตเสร็จแล้วมันจะกระพริบเป็นไฟสีเขียวนะครับ ไม่มีสีแดงแล้ว ก็แปลว่าอัปเดตเสร็จสิ้นนะครับ ทั้ง สอง ตัวเลยนะ ส่วนตัว receiver นะครับ ก็พอเราถอดสาย Type C ออก มันก็จะขึ้นหน้าจอว่า updating เลยนะครับ updating เสร็จก็จบนะครับ สามารถใช้งานได้เลย มาดูกันดีกว่านะครับว่า firmware ที่อัปเดตมาใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลยก็คือถ้าเกิดว่าตัวรับกับตัวส่งเนี่ยขาดการเชื่อมต่อกันเกิน สามสิบ นาที หรือว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะปิดอัตโนมัติสำหรับตัวรับนะครับ แต่ว่าผมก็ยังนึกไม่ค่อยออกนะว่าเจ้าตัวรับกับตัวส่งเนี่ยจะแยกกันเกิน สามสิบ นาทีได้ยังไง นอกจากหายนะครับ คิดออกอย่างเดียวเลยคือหาย แต่ว่าตัวรับมันจะหายไปไหนวะ ไอตัวที่น่าจะหายคือตัวส่งไหม ตัวรับมันไม่น่าหายอยู่แล้ว ตัวรับมันอยู่บนกล้องเรา แล้วเราก็สามารถกดปิดจากตัวนั้นได้ แปลกดี ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองนี้น่าจะได้ใช้ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่า นี่เห็นไหม ไมค์ Wireless ของ DJI เนี่ยมันจะมีไฟแสดงสถานะสีเขียวครับ ถ้าเกิดว่ากำลัง record อยู่แบบนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปปิดเจ้าแสงสีเขียวนี้ได้นะ เข้าไปปรับในตัว receiver นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะ ให้เราปัดหน้าจอลงมานะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ transmitter setting ก็คือปรับเจ้าตัวส่งนั่นเอง แล้วก็หลังจากนั้นไปที่ ชืดชืดชืด แอล อี ดี brightness นี่นะครับ ตัวที่เพิ่มมาใหม่คือ แอล อี ดี brightness แล้วก็กดเข้าไปก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้มันไฟอ่อน High ก็คือสว่างหรือจะ off ปิดไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้คือผมปิดให้ดูนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยก็จะทำให้มันไม่มากวนเวลาเราจำเป็นจะต้องถ่ายในที่มืดอ่าล่าสุดเนี่ยผมไปถ่ายหนังสั้นมาใช่ไหมครับ ผมใช้เจ้าตัวนี้แหละ ไมค์ Wireless นะครับ เอาไปใช้แล้วมันเห็นแสงสีเขียวอะทะลุเสื้อออกมานะครับ ก็รู้สึกว่าโหถ้ามันปิดไฟได้เนี่ยมันคงดีนะครับ ถ้าเป็น ไมค์ Wireless ตัวเก่าๆ หรือว่ายี่ห้ออื่นๆที่เก่ากว่านี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการมีแล็กซีนสีดำมาแปะนะซื้อแล็กซีนสีดำมาแปะ ซึ่งตอนนี้มันสามารถเลือกที่จะปิดไฟได้แล้วนะทุกคน อันเนี้ยสำหรับผมคือเป็นจุดเล็กๆที่มีประโยชน์มากและน่าจะได้ใช้ ส่วนข้อที่สามนะครับที่อัปเดตมา ตัวนี้เป็นวิธีการแก้ไขข้อบกพร่องแล้วกัน ข้อบกพร่องของมันก็คือเขาบอกว่าเจ้าตัวเจ้าตัวส่งเนี่ยมันมี internal record ใช่ไหมก็คือมันเป็นเครื่องบันทึกเสียงได้นั่นแหละอ่ะเรากด record ในตัวยื่นไปบันทึกเสียงอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าอัดเสียงมานานๆอ่ะบางทีนะนานๆทีเลยเสียงมันจะขาดหายไปบางช่วงนะครับ ซึ่งของผมยังไม่เคยเจอปัญหานั้นนะ แต่ว่าเขาบอกว่าโอเคเขาปรับปรุงเรื่องนี้ให้มันดีขึ้นนะครับ เป็นการแก้ปัญหาที่เติมเข้ามาหรือว่าเป็นการแก้บั๊กนั่นเองนะครับ โอเค อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฟีเจอร์ใหม่ของ DJI Mic Wireless ตัวนี้นะ ถือว่ามาสอนกันอัปเดตแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไม่เห็นช่องที่ทำนะ เรื่องสอนอัปเดต firmware เจ้าตัว DJI Mic Wireless ตัวนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์คุยกันได้ว่าอยากให้รีวิวสินค้าตัวไหน หรือว่าอยากจะให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มตันๆกันแล้วคลิปช้าใช่ไหมล่ะ หวังว่าจะได้ทำรีวิวอะไรให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ เพราะว่าชอบทำรีวิวกันมากๆ รอสินค้ามาให้รีวิวแล้วเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดู สวัสดีครับ ฮันยอง